No, no.
มือมามา
ร้อน
มือมามาร้อน อู้มือมือฝรั่งน้อยเย็น
อืม
มือฝรั่งน้อยเย็น
มันพี่ได้ยังไหม
มือพี่ยาดาเหนียว
เห็นไหมว่าอย่าด้านเหนียวไม่ใช่ของมักซิมแล้ว
เหนียวไม่ความโชกปรก
เห็นไหมคนอย่าด้านเหนียวแล้วของมักซิมไม่ใช่เหนียวแล้ว
เฮ้ย ขอมัดเหนียว
Wel zweterig.
เดี๋ยวนะ ของมักซิมเพิ่งออกจากห้องน้ำมายาดา
Mhm, bye bye.
โอ้โอ
Ik heb nog niet mijn handen gewassen.
มือพี่ยาดาน่ะเหนียวอันนี้ตัวปวดเนี่ย ยายอัดยาแล้วเนี่ยโอ้โหหวัดกินแน่เลย อย่าไปเฟีย อยู่ไกลๆกันเลย
Burger. Nee, maar ik heb al, ik moest dat medicijn pakken, ik ben goed.
ไปอยู่ไกลๆกันเลย พี่ยาดาฝรั่งน้อยยามุนิซิตเม็ดยาดา
Mama, ik heb net een medicijn gepakt.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยให้ยา พาราอัดเหมือนกันเจ็บคอว่า
Nee, ja, gewoon
งั้น
Ja, ik kan dat niet anders.
โอ้ยแล้วมาติดไข้กันนะเนี่ย
Al
มาเบเตอร์ยาอปัดลูก
พูด
โอ้ยไปนั่งติดกันแล้วทีเนี้ยงานเนี้ยหนีกันเลยเฮ้ย
Honderd.
พี่น้องส่งนะหลาน
Pak gewoon allemaal.
อัดยากันทั้ง
Zo,
คู่ยายจ๋าเพิ่งกินยา
gratis zijn.
อัดให้ฝรั่งน้อยด้วยนะเนี่ยนั่น